สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง beerbenja นะคะ วันนี้ beerbenja ก็ได้พ้นจากการกักตัวมาแล้วเนาะตอนนี้ก็ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะผลของ beerbenja เป็นลบค่ะ ไม่มีความเสี่ยงนะคะ ก็คือไม่ติดนะคะ ก็ โอเคนะคะ มาถึงบ้านก็จัดเลย ไม่พูดมากแล้วนี่ค่ะ อยากมากเลย ตอนที่นอนอยู่โรงพยาบาลเอ้ยนอนอยู่โรงพยาบาลนอนอยู่โรงแรมนะคะ ก็ปกติดีที่ไม่ถ่ายอะไรให้ดูก็มีถ่ายเล็กๆน้อยๆเนาะไม่ได้ถ่ายตอนกินก็คือคงเข้าใจกันนะคะ อารมณ์ที่อยู่คนเดียวในห้องเนาะก็จะประมาณว่าอยากอยู่แบบสงบสงบแล้วก็ดู ดูรายการ <laughs> นู่นนี่นั่นไปเนาะก็คลายเครียดกันไปมาค่ะ มากิน ส้มตำนี่ดีกว่านะคะ ไม่พูดมากแล้วแสงมันอาจจะวูบวาบวูบวาบหน่อยเนาะแดดถูกแดดนี่ปลาแซลมอนมากินกันค่ะ อืม อืม ความอยากส้มตำ beerbenja ก็จะเป็นเผ็ด เผ็ดหวาน เปรี้ยวนิดหน่อยนะคะ อืม ความอยาก นั่งเห็นตะคอเนาะ นี่ค่ะกุ้งสด อืม ถ่ายสั้นๆเนาะไม่ถ่ายยาวเนาะ ก็ นี่ค่ะ ปูสดๆเลย อืม มื้อนี้อย่า กินคนเดียวนะคะทุกท่าน วันนี้วันจันทร์คนอื่นทำงานหมดเนาะ อืม เด็ดค่ะ ขนมจีนนะคะขออนุญาตใช้มือค่ะล้างมือเรียบร้อยแล้วเนาะ อืม เหงื่อแตกซึกเลย ปูเนื้อแน่นๆนะคะ อืม ที่ง่ายๆก่อนเนาะ เดี๋ยวคอยดูนะน้ำส้มตำเหยาะตาคนเนอะ นี่ค่ะทุกคน กระโดดขึ้นตักเลย จ้องนี้ ถึงไม่ตั้งโต๊ะกินไงก็เพราะอย่างเงี้ย อืมดูเนื้อปลาแซลมอนสิ เนี่ย อืม อืม ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน ปลาแซลมอน ปูเนื้อแน่นมากเลย มันเผ็ดกินไม่ได้ กินแต่ทีแมวก็กวนเนาะ อืม รู้สึกทำบาปออกสื่อไงมั้ง กินไม่ได้ มันเผ็ด เผ็ดเนาะ กินไม่ได้นะ มันเผ็ดอ่ะ คนกินยังเผ็ดเลยนะ อืม เพื่อนดูฮะ เดี๋ยวเอาแบบไม่เผ็ดให้กิน ไป ไปแล้ว บ๊ายบายตากับนี่ขอบ๊ายบายค่ะ